อะไรอะไรที่เปิดตัวในงาน CES 2024 นะครับ ก็ต้องมี AI ไปหมดเลยนะครับ แม้กระทั่งเตาอบอาหารยังมี AI ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูเตาอบยี่ห้อหนึ่งนะครับ ใส่ระบบ AI เข้าไปปั๊บเนี่ยคราวนี้การทำอาหารของคุณจะไม่มีผิดพลาดเลยนะครับ คุณสามารถใส่เนื้อสเต็กเข้าไป แล้วระบุว่าต้องการความสุกระดับไหน หลังจากนั้นเตาอบจะทำให้สเต็กของคุณสุกตามเท่าที่คุณต้องการ โดยไม่มีผิดพลาดเลยแม้แต่นิดเดียว สุดยอดจริงๆ ถ้าพูดถึงประสบการณ์เดิมที่เราเคยใช้เตาอบมานะครับ ทุกคนเนี่ยต้องล้วนแล้วแต่ต้องมีประสบการณ์ในการใช้งาน คุณจะย่างสเต็กหรืออบสเต็ก สักชิ้นหนึ่ง คุณต้องคำนวณจากประสบการณ์ของคุณว่าเนื้อชิ้นนี้กี่ร้อยกรัม มีความหนาเท่าไหร่นะฮะเวลาตั้งค่าเตาอบเราก็ต้องใช้ประสบการณ์เรานี่แหละ บอกว่าเราจะต้องตั้งอุณหภูมิที่เท่านี้ อบที่ 290 องศาเป็นเวลากี่นาทีใช่ไหมครับ เราถึงจะทำออกมาได้ ซึ่งถ้าเราไม่มีความรู้เรื่องนี้เนี่ยโอเค อบไปเนี่ยเรียบร้อยแน่นอนนะครับ ออกมาเป็นก้อนดำๆแน่นอน <laughs> แต่จากนี้ไปครับพอมีถึงยุคของ AI ที่เข้ามาอยู่ในเตาอบแล้วเนี่ยการทำอาหารของคุณจากนี้ไปถึงแม้คุณจะไม่เคยทำสเต็กมาก่อน ไม่เคยทำไก่ย่างมาก่อน ไม่เคยทำพิซซ่ามาก่อน คุณสามารถสั่งเตาอบนี้ทำได้ แล้วออกมาเป๊ะเลย ดีเป๊ะเลยแบบนั้นเลยไม่มีผิดพลาดเลย นี่คือเตาอบยี่ห้อ Seergrills ครับ เป็นสตาร์ทอัพที่มาจากประเทศอังกฤษนะครับ เขาออกรุ่นเรือธงของเขาเลยนี่ตัวท็อปเลยนะ Seergrills รุ่น Perfecta เป็นเตาอบที่ใส่ระบบ AI เข้าไปครับ ข้างในเตาอบนี้มี CPU ด้วยนะฮะ CPU แบบ Quad Core เลย <laughs> นี่นะฮะ แล้วก็ชื่อ CPU นี้คือ Neural Fire นะครับ Neural Fire เนี่ยมันจะเป็น CPU ที่มี AI อยู่ในตัว แล้วมันก็ทำงานร่วมกันกับเซ็นเซอร์ที่อยู่ในเตาอบนี้นะครับ มันสามารถปรุงอาหารสุกได้ตามที่เราต้องการ โดยที่เราไม่ต้องมีความรู้เลยใดเลย สมมุติคุณได้เนื้อมาชิ้นหนึ่ง คุณไม่ต้องรู้ด้วยว่าเนื้อชิ้นนั้นหนาแค่ไหน คุณโยนเข้าไปในเตาอบคุณเลย แต่คุณบอกว่าคุณต้องสั่งนะ สั่งว่าคุณจะเอาสเต็ก ในระดับความสุกที่เท่าไหร่ สมมุติเอาแบบ medium rare นี่คุณกดเลย medium rare ปึ้ง เซ็นเซอร์ที่อยู่ในเตาอบจะทำการวัดขนาดและวัดความหนาของเนื้อชิ้นนั้น เสร็จเรียบร้อยก็ไปสั่ง นะฮะให้ Neural Fire Chipset เนี่ยนะฮะคำนวณออกมาว่าต้องใช้ความร้อนเท่านี้ ต้องใช้เวลาเท่านี้นะฮะแล้วก็ทำการอบสเต็กพอสุกปุ๊บเขาถอยหลังกลับเลยลดอุณหภูมิให้ด้วย เท่ากับว่าคุณกดปุ่มตึ้งปุ๊บคุณเดินกลับไปเลย เสร็จปั๊บคุณกลับมาเนี่ยแล้วใช้เวลาน้อยกว่าเดิมด้วยนะ จากเดิมถ้าคุณอาจจะต้องอบสเต็กชิ้นหนึ่งอาจจะต้องใช้เวลาสักประมาณ 5 นาที 10 นาที คุณอาจจะทำเสร็จภายใน 1 นาทีครึ่ง เรียกว่ามันสามารถทำได้เร็วกว่าเดิมเป็น 10 เท่า แล้วได้ผลออกมาอย่างสวยงามด้วย สุดยอดเลยนะครับ ตัวเตาอบตัวนี้นะครับความสามารถสูงมากนะครับ ชุดทำความร้อนหรือว่าหัวเผาของเตาอบเนี่ยนะครับสามารถทำความร้อนได้สูงสุดถึง 1,652 องศาฟาเรนไฮต์หรือคิดเป็นองศาเซลเซียสคือได้ถึง 900 องศาเซลเซียสเลยนะครับแล้วก็ทำให้พื้นที่บริเวณโดยรอบเนี่ยนะฮะชิ้นเนื้อเนี่ยจะสุกเท่าๆกันเลยแบบ 360 องศาเลยนะครับทำให้ เตาตัวนี้เนี่ยเหมาะกับการทำงานของคนรุ่นใหม่มากนะครับคือคุณทำอาหารไม่เป็นคุณก็สามารถทำได้นะฮะแล้วก็ยืดหยุ่นด้วยนะคือไม่ใช้ไฟฟ้าก็ได้คุณจะเอาไปใช้นอกสถานที่คุณเสียบกับไฟ 12 โวลต์ในรถยนต์เขาก็ทำงานได้หรือถ้าคุณไม่มีไฟเลยคุณต่อสายแก๊สเข้าไปเขาทำงานเป็นแก๊สได้ด้วยเป็นเตาอบไฟแก๊สได้ด้วยโอ้โหสุดยอดมากๆนะครับมีหน้าจอสัมผัสนะฮะแจ้งระบบต่างๆเข้าไปโอ้โหเรียกว่า perfect เลย เตาตัวนี้นะครับจะออกจำหน่ายในไตรมาสที่ 4 ปีนี้ในราคา 3,500 ดอลลาร์ก็คือแสนประมาณ 130,000นะครับ ซึ่ง คนที่ pre-order เนี่ยจะสามารถประหยัดเงินได้ถึง 1,000 ดอลลาร์ถ้าไปจองภายในงาน CES นี้โอ้โหใครอยากได้บินไปลาสเวกัสเลยแล้วไปจองได้ลดตั้ง 1,000 จาก 3,500 เหลือ 2,500 อุ้ยเหลือไม่ถึงแสนหุ้ยเอามาทำร้านสเต็กนะสุดยอดเลยนะทำสเต็กออกได้อย่างรวดเร็วนาทีกว่านาทีกว่าได้สเต็กแล้วโอ้โหสุดยอดเลยครับใครสนใจเรื่องเตาอบลองไปดูครับ